สำหรับใครที่เพิ่งเข้ามาชมช่องนี้แล้วยังไม่ได้กดติดตามก็อย่าลืมกดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับผมเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของช่องนี้นะฮะผมแล้วก็ที่สำคัญอย่าลืมกดไลค์คลิปวิดีโอของคุณแล้วสามารถที่จะคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับผมไม่ว่าคุณจะเป็นใครผมจะกลับมาตอบคุณอย่างแน่นอน Let's go รอบที่แล้วเราช่วยลูกแมวทั้งเจ็ดไว้นะท่านผู้ชมและรอบนี้เราจะมาช่วยคนกันบ้างนะครับผมซึ่งไม่รู้ว่ามีกี่คนนะท่านผู้ชม <laughs> ซึ่งต้องบอกเลยว่าผู้คนเนี่ยถูกขังอยู่ในกรงเหมือนกันเลยนะแล้วก็น่าสงสารมากๆนะครับผมตอนนี้ผมอยู่ในแมปที่มีชื่อว่า Zooo นะซึ่งเป็นแมปชื่อแมปชื่อสวนสัตว์เลยท่านผู้ชมเราจะต้องวิ่งหนีไอ้หัวแมวหัวหมาแล้วก็มีหัวอื่นๆด้วยนะโอเคเอาเป็นว่าถ้าท่านผู้ชมเนี่ยพร้อมกันแล้วนะครับผมเราไปเริ่มกันเลยดีกว่า let's go โอเคท่านผู้ชมนะตอนนี้เราก็เข้ากันมาในห้องที่เราเนี่ยจะต้องช่วยผู้คนแล้วนะฮะซึ่งต้องบอกเลยว่านี่นี่คือผู้คนที่เราเนี่ยจะต้องช่วยทั้งหมดมีทั้งหมดแปดคนนะท่านผู้ชมซึ่งเราเนี่ยจะต้องไปหากุญแจจากไอ้พวกไอ้พวก ไอ้พวกไอ้ไอ้พวกสรรพสัตว์นะท่านผู้ชมซึ่งมีคนได้กุญแจไปหลายดอกแล้วนะตอนนี้เอ้ยอันนี้ห้องม่วงท่านผู้ชมเอ้ยอันนี้อะไรอะลิ้นชักเราสามารถเปิดได้ด้วยเออช่างมัน <laughs> โอเคเดี๋ยวผมจะไปหากุญแจอีกฝั่งหนึ่งนะคิดว่าฝั่งอื่นๆเนี่ยน่าจะมีเพราะถ้าเราไม่ได้กุญแจเนี่ยเราจะไม่กลับไปนะท่านผู้ชมเดี๋ยวขอเอ้ยตรงนี้กด E ได้กดเฮ้ยเตะ เตะกองเตะเตะเตะเฮ้ยนี่เราเจอกุญแจสีแดงนะผู้ชมมาเลยเราต้องวิ่งกลับไปหาผู้คนที่เราจะต้องช่วยเหลือนะฮะซึ่งเอ้ยมีมีเพื่อนของเราเราล้มนะท่านผู้ชมเราจะต้องมาช่วยซึ่งกู ล้มในนี้เลยเหรอเดี๋ยวเดี๋ยวเราช่วยเราช่วยเองนายคนหนึ่งเราช่วย <laughs> ซึ่งแบบนี้นั้นเราสามารถช่วยผู้คนได้นะท่านผู้ชมนี่เปิดเจ้าเป็ดน้อยกิ่งเราช่วยไปแล้วสองคนนะท่านผู้ชมยังเหลืออีกหกคนนะฮะซึ่งต้องบอกเลยว่าเราจะต้องไปตามหากุญแจนะท่านผู้ชมแล้วก็จะต้องหลบไอ้พวกอ่าฆาตกรโรคจิตด้วย <laughs> แม่งไล่เดี๋ยวเอ้ยกด E ได้ท่านผู้ชมเอ้ยห้องอะไรวะเนี่ยเดี๋ยวไปได้ใช่ไหม ช่วยกูด้วยช่วยกูด้วยช่วยกูด้วย ช่วยกูเออนี่ไงมีเจ้าหญิงช่วยผมชิบหายกูเกือบแตก <laughs> แม่งเอ้ยแล้วกูไปยังไงตรงนั้นน่ะตรงนั้นไปยังไงวะตรงนั้นไปยังไงอ่ะคือไม่รู้นะท่านผู้ชมคือเราอืมอ่าอืมอ่าโหโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเรารอชุบท่านผู้ชม เรารอชุบนี่หน่วยรอชุบท่านผู้ชมเรียบร้อยเอ้ยคนนี้มันมันเกิดมาไวมากท่านผู้ชมมาเราได้กุญแจนะโอ้โห คือมันมี puzzle ด้วยนะผมเพิ่งรู้เอาชิบหายมึงตกอ่ะเดี๋ยวช่วยเดี๋ยวช่วยนะโอ้โหสองคนเลยเหรออย่าคานดิโถ่เอ้ยเราก็จะช่วยนายเนี่ยแหละอย่าอย่าขยับอย่าขยับไปไหนเออเราจะต้องเอ้ยนี่ไงเราเจอกุญแจอยู่ข้างหลังไอ้ฆาตกรท่านผู้ชม <laughs> มันวิ่งตามไอ้ผู้หญิงนะนี่แล้วผมจิกแล้วผมไปเลยจิกเสร็จแล้วกูไปต่อ <laughs> ช่วยไอ้ตัวฟ้านี่เรายังเหลืออีกสองคนนะท่านผู้ชมกับทีมงานของเราซึ่งเดี๋ยวเดี๋ยวช่วยเดี๋ยวช่วยเข้ามาอ่าช่วยแล้วจะล้มอีกไหมเอาไม่ล้มหรอเดินเข้ามาเดินเข้ามาเดินเข้ามาทุกคนเดินเข้ามาโหอย่าเบียดเสียดกันนะเดี๋ยวเราจะช่วยทุกคนเอง <laughs> เพื่อนแม่งเอ้ยตายแบบยืนนะท่านผู้ชมเดี๋ยวเราไปหาอีกอีกสองดอกนะตอนนี้เรายังขาดกุญแจอีกสองอือหืออือหืออ่าฮะอย่าตามมาอย่าตามกูแอบนี่นี่ดมเอ้ยเอ้ยเฮ้ยข้างหน้าข้างหน้าหนึ่งดอกจากไอหัวแมวท่านผู้ชม อือหือกูดาวไอเว ไม่ ไม่ช่วยกูด้วยทุกคนเพื่อนๆช่วยกูช่วยกูกูสร้างเจอหนึ่งดอกจากไอหัวแมวแล้วช่วยกู ช่วยกู ช่วยกูด้วยช่วยกูด้วยช่วยกูสักวันสักคนหนึ่งกูเหลือสิบแปดวิเฮ้ยช่วยกู <laughs> เพื่อนมึงใครก็ได้ช่วยกูเฮ้ยช่วยกูเออเหลืออีกสิบสองวิกูเกือบตายท่านผู้ชมเกือบชิบหายชิบหายไอหัวแมว จิกนี่ไงผมจิกกุญแจได้ท่านผู้ชมอือหือเราชนะและช่วยผู้คนได้ทั้งหมดแปดคนเต็มบริบูรณ์นะฮะต้องบอกเลยว่า ตัว easy มากนะคนทุกคนเนี่ยปลอดภัยเฮ้ยอันนี้อะไรอ่ะคือทีมของเราเอ้ย Where are you going พวกนายจะไปไหนกันน่ะฮะเอาวิ่งเหรอกูวิ่งไปไหนเอาชิบหายกูวิ่งไปหามันท่านผู้ชมเราจะต้องวิ่งวิ่งหนีไอ้พวกแมวไอ้พวกหน้าแมวทุกคนนำไปเลยเดี๋ยวเราจะวิ่งตามทุกคนเออนี่เรามีจอมยุทธผู้นักเตะอยู่ทางนี้ทางนี้ทางนี้อ่านี่เออนี่อีกทีหนึ่งเออโอ้โห เราเป็นจอมยุทธที่แบบโคตรแข็งแกร่งท่านผู้ชมมา มา เออวิ่งหนีวิ่งหนีเดี๋ยวมันวิ่งตามมาปะไม่มีท่านผู้ชมเรารอดแล้วว่ะรอดยังไงคือกูรอดยัง คือ <laughs> กูรอดยังวะเนี่ยอ่ารอดแล้วท่านผู้ชมโอ้กู moonwalk เข้ามา <laughs> เออกู moonwalk เข้ามาเออตรงไปห้องใต้ดินเดี๋ยวยังไม่หมด <laughs> มันยังมีต่อท่านผู้ชม ยังไม่หมดอันนี้เราอยู่ที่ไหนเนี่ยเออดูดูที่นี่สิอือเออดูอยู่เออมันมีคำสาปอยู่นะเป็นแบบปีศาจอะไรพวกนี้นะเกมคำสาปแล้วก็แบบเก็บเก็บของคำสาปเออเก็บของคำสาปเอาไว้ในคำสาปในพวกอืมตราคำสาป เออกูก็แปลงงงๆเหมือนกันเนาะโอเคเราจะต้องไปหาพวกสิ่งของคำสาปนะท่านผู้ชมซึ่งดูจากขวาล่างเลยเราจะต้องไปหาอือหือกูจะไปหาไอ้หน้านี้กูก็เจอไอ้หน้านี้แอบอืมเอ้ยเอ้ยมีแอบอยู่ข้างหลังท่านผู้ชม กูออกกูออก ชิบหายกูลื่น เอ้ยนี่ไงเจอกับเซียนเราปล่อยลงตรงนี้ท่านผู้ชมเราจะต้องไปช่วยต้องไปช่วยชิบหายแล้วกูอื้อหือ เออ เออ ช่วยด้วย เออ ช่วยกูด้วย ช่วยด้วย ช่วยกู ช่วยกู เออ ช่วยดี ช่วยกู ช่วยกู เออ ทำดีมาก โอ้คนล้มก็เป็นบือเลยท่านผู้ชม ตอนนี้เราจะต้องรีบช่วยนะ เพราะว่าเดี๋ยวประตู เราจะต้องรีบช่วย เพราะเอ้ย อันนี้ห้องลับท่านผู้ชม มีอะไรแอบปะไม่มีนะ เออ ไม่มีอะไรแอบ เราก็เก็บเลย เฮ้ย เหมือน เหมือนจะโดนเจอตัวใครสักคนหนึ่ง อื้อหือ ไอ้หน้านี้มันยังวิ่งตาม <laughs> เราจะต้องหาทั้งหมด อุ้ย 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 ขอนะ อันที่อยู่ข้างหลังอันนี้ อ่ะ เดี๋ยว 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 เออ ไป ไป เดินไป อืม อยู่เฉยๆเพื่อน เรากำลังจะช่วยนาย เออ ทำดี เราจะต้องไปช่วยอีกคนหนึ่งนะท่านผู้ชม คือเราจะไม่อยากให้ใครเนี่ยหายไปจากทีมของเราเลยแม้แต่คนเดียว เพราะว่าทุกคนเนี่ยจะต้องช่วยกันนะ ก็แบบนี้ อื้อหือ กูลื่นกล้วยนะ <laughs> โอเค ตอนนี้เรายังขาดอยู่ที่หกอันนะ ซึ่งเยอะมากเยอะชิบหายเลย ห้องนี้เปิดยังวะ ห้องนี้ไม่รู้ว่ามีคน เอ้ย อันนี้ อืม ยังเจอนะท่านผู้ชม เรียบร้อย ขอหน่อยแล้วกันนะ ขอเก็บ ของเก็บเข้าไปข้างใน คำสาป เอ้ย มีคนชุบอยู่ท่านผู้ชม อืม เรายังขาดอยู่อีกห้าอันนะท่านผู้ชม ซึ่ง หา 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 ผมนี้ห้องนี้ ห้องนี้คิดว่าน่าจะยังไม่มี น่าจะยังไม่มีใครเข้าไปหรือเปล่า เช็ค อือหือ ไอ้หน้าขาว ไอ้หน้าขาวมึง <laughs> โอ้ยชิบหายแล้วมีคนแตกท่านผู้ชม มีคนแตกนายหน้าขาว กูจะต้องหลบให้ได้ เราได้ลูกที่เจ็ดแล้วท่านผู้ชม คือไอ้ลูกบอลคำสาปพวกนี้ เราจะต้องไปหาเก็บมาให้ได้เยอะที่สุด ขาดอีกไม่กี่ลูกท่านผู้ชม โอ้โห สองฝั่งนั้นคือแบบดาวสองคนเลยเหรอ เฮ้ยหน้า เอ้ยหน้าขาวไหม เพื่อนช่วยกูด้วย เพื่อน เพื่อนตัวแตกไป กูก็ตัวแตกท่านผู้ชม เรียบร้อยแบบนี้ เออไม่ไม่ไม่นะ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้นะฮะสำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้ผมด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ลาท่านผู้ชมไปก่อนนะฮะเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ